สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ไอชิ้นอย่าเพิ่งพูดกูเปิดรายการอยู่ วันนี้อยู่กับผมสโมกวีดแคทเจมมิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเป็น civilian เดี๋ยวไปหลอกล่อคนก่อนเดี๋ยวชวนคนไป Rebel กัน ไป Rebel เหรอไป Rebel เหรอผมไปด้วยดิ ผมไปด้วยครับ Rebel อ่ะ ผมไป Rebel ด้วย
มายังเนี่ย
ไอ ชินมา DMV ก่อนเนี่ย ซื้อใบขับฮออะไรครบเดี๋ยวเราไปเองดีกว่า
DMV ไหนวะ
โอ้ขับฮอ25,000เอาหนึ่ง ไป Rebel ไอ้พวกนี้ไหม
ไปได้หมดอ่ะ
นายผมไป Rebel ด้วยดิครับ รับคนไปด้วยเปล่า
กูอยู่เนี่ย DMV เนี่ยเอ้าไอสัตว์มึงอยู่นี่
นายรับคนไปด้วยเปล่า
มอง
ไป Rebel ด้วยได้ไหม โหลโหล กูว่าหลอกไปฆ่าแน่เลย ไปเองดีกว่า
เดี๋ยวผมไปดักยิงเดี๋ยวผมไปดักยิง
เราไปเนียนไป air shop ไปซื้อฮอไป Rebel ดีกว่าวันนี้เราจะไปเรียกค่าไถ่ไปหาจับคนนั้น เบิกมาแม่งเลย70,000รวย
บริษัทรวยยังเลย เร็วเลยเฮีย เร็วดิสัตว์เร็วซื้อรถกูไม่มีตังค์ เร็วดิ ไหนวะ
เนี่ย
กูมองไม่เห็นอะ
ลงมอดไม่ครบหรือเปล่า
เจ็บมาก
เห็นรถยัง
ไม่
งั้นเดี๋ยวเอาคันอื่นอ่ะ ตำรวจไม่ออเลยกะจะให้อันนี้ให้หน่อยอิมพาวรถ ตอนนี้ผมก็ไปเบิกเงินเพื่อซื้อรถใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาจับคนมา
เดี๋ยวมึงอัดอยู่ไหมเนี่ย
เรียกค่าไถ่กันนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลอันนี้
อัดเรื่อยๆมีครับผมนี่แหละตำรวจเป็นหน่วย
เออ
FBI มีอะไรหรือเปล่า
โอเคครับงั้นเก็บตัวนะครับ
นาย เฮ้ยงัดรถตำรวจเหรอเฮ้ยไอ้นิว
จับเลยจับเลย
เอ๊ะเราซ่อม
หยุด
ไม่
หยุดนี่นะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ซ่อมคนละท่าครับผม
ไอ้สัตว์กูว่างัดรถละไอ้ห่ามึงนี่แม่งเกรียนว่ะ
งานการซ่อม
มึงนี่แม่งเกรียนสัตว์ ชาวบ้านมาดูแล้ว
ไม่หรอป่ะ
ชาวบ้านมาดูแล้วมีคนงัดรถตำรวจ
ขับไปนะ
เฮ้ยนายยัดดิ นายยัดเร็วผมจะหนีแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ขอครับผมขอครับผมขอร้องนายผมขอขับนายอยากลอง นิว
เฮ้ยกูลงมาไม่ครบว่ะ
แล้วขอขับ โหล นาย
โหล
ขอขับได้เปล่า ลงรถผมขอขับ เฮียแม่งไม่ให้ขับรถว่ะ
เฮียกูเห็นคนลอยได้เหรอ
เย็ด
เฮีย
เอ้ยกูหนีอะกูไปแล้วกูไม่สนมึงแล้วไอ้ชินกูได้ลัมโบ
ไอ้เฮีย ลอยได้
เปล่า
คนหล่อเลยนาย
บอสมึงอยู่ไหนมึงมารับกูเลยเนี่ย
คนอื่นเขาต้องซื้อทีละคน10 อันนะเนี่ยเราเนี่ยคันเดียวติดเลย
รถดีๆ ซื้อไปเองได้
ซื้อรถตามมาเลย
นะ
จัดเลย
นายไปเลยเบลนะไปเลยเบลนะ
ระหว่างที่หาย รถกี่บาท
ไปตรงนี้หน่อยดิตรงเนี้ย
อะไรนะ
ตรงแถวน้ำมันโฮเซตอะ
ไปไหนนะ
ตรงประมาณน้ำมันโฮเซตอะ ไปหน่อย
ไปเลยเบลดีกว่านายเชื่อเรา
เออถ้าจะไปเลยเบอร์เดี๋ยวเราขับเองเรามีมา
รถที่หาย ป่วยกระต่ายเหยียบไม่โดนอีก จะไป
นายไปส่งเราแอร์ได้เดี๋ยวเอาฮอไปดีกว่า ไปเลยเบลไปเลยเบล
ไหนวะ ไปซ่อมไปไหนวะ
Airshop อยู่นั่นไงอาเทล่า
คิดแม่ โหแล้วมึงให้กูมาเกิดเนี่ย
ไปเกิดอาเทล่าดิ
แค่11 กิโล
ไปเกิดอาเทล่าดิ
กี่ชั่วโมง
โหลโหล
ว่า
อันนี้ไม่ว่าตำรวจอันนี้ผมไม่ได้เป็นไรนะเนี่ยถ้าตำรวจไม่อยู่อะ ถ้าตำรวจเห็นก็ โดนประหารชีวิต
จริงเปล่า
ถ้าตำรวจไม่อยู่ก็เสร็จเลย ใช่ เราไปโดนมาแล้ว
นายเก่งว่ะขโมยรถตำรวจ
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ตอนนั้นเราขโมยตำรวจจับได้อะตำรวจ ตำรวจเนี่ยจริงๆเลย
ผมขอติดตามนายได้ไหมนายเป็นไอดอลผมเลยอะ ไอดอลอะไอดอลอะไอดอลอะ
ไอดอนเอล
ไอเหี้ยนี่มันปัญญาอ่อน
ไอยูดี
โหลโหลนาย
อ่ะ
ไปเลเบลนะไปเลเบลเดี๋ยวไปยิงคนกัน
เร็วนะ
เดี๋ยวไปยิงคนกัน
ไปเดี๋ยวไป ซื้อปืนใช่ไหม
ใช่ใช่ผมมีตังค์อยู่200,000อ่ะพอป่ะ
อ่าพอถ้าไม่พอเดี๋ยวผมให้เงินก็ได้
เย็ดเค
2,800,000
โอ้ผมขอสัก500,000ดิคนรวย
ผมเป็นมาเมื่อกี้ หาผมเอาต้องเอาเงินไปหาเพื่อนผมด้วยแหละ
เราเนี่ยแม่งขโมยลัมโบตำรวจมาโคตรเท่เลยว่ะ
ไปมาแล้ว
เจอกันเลเบลอ่ะ
ตำรวจ ได้
กูกำลังเกาะอีกคนนึงไว้เลเบลอยู่เอาลัมโบไป
แม่
หยุดไลหยุดไล
ไม่ครบ
ดูแมปดูแมป โอ้
โอ้ขับกล่าวไอ้เหี้ย
เยี่ยเห็นคนลอยได้
เดี๋ยวผมตามมาว่ะ โอเค
เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปตอนที่มันสำคัญสำคัญดีกว่านะครับ ก็แล้วก็จะถึงเลเบลแล้วนะครับก็ หลังจากที่ผมได้เกาะไอ้นิ้วนี่นะครับที่ขโมยรถตำรวจใน safe zone นะครับ เกาะมาจนจะถึงเลเบลแล้วครับผม ตอนนี้แล้วก็
เห็นในเบลละ
ใกล้ถึงเลเบลแล้วนะครับ
เอ็นนายไม่พอให้มันแอบเปิดรถได้หรอ
อะไรนะ
เอาอะไรแบตเปิดได้
อะไรเม็ดเปิดได้อะไรงง เดี๋ยวเราไปหาปล้นคนกันเคอะ
เดี๋ยวต้องเอารถไปตำรวจแล้วแหละ
อย่าไปหวั่นดิ
เดี๋ยวส่งไปนะส่งไป
บอกดิว่าวิทแอนเวอร์ขโมยไปต่อ
โอ้
เดี๋ยวเรารับผิดชอบเองเราเป็นเกียน โอเคเปล่า นายเอาไปคืนมาเถอะ แต่เราจะไปลุยต่อ เรายังมีภารกิจที่ต้องทำ
ลงไปลงไป
สวัสดีครับ
เฮ้ยงั้นรถตำรวจมาเหรอนาย
นายนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ลงมาลงมาลงมาเฮ้ยลงมาลงมา เดี๋ยวออกนอกเซฟวิ่งตายเดี๋ยวออกนอกเซฟวิ่งตาย
นาย นาย นายครับ
อะไรอะไร
เก็บลูกพีชตรงไหนอ่ะ เฮ้ยมันนึกว่าไอ้นั่นเป็นตำรวจเว้ย
ไอ้นิวแมวเข้ามาไอ้นิว นิวไปหาแล้วเข้ามานิว
หืม
ไอ้นิวมันชั่วทำไมนายทำงี้เนี่ยทำงี้ได้ไงขโมยรถตำรวจโอ้โหทำไมทำงี้วะ ทำไมต้องทำตัวอย่างนี้เนี่ยนิว
นี่จะเขาเนี่ย เขาเนี่ยเราไปคุยเนี่ย
ทำไมต้องขโมยด้วยอ่ะฮะไอ้ขี้ขโมย
ไอ้ผู้หญิงรถทิ้งด้วย
ขี้ขโมย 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 ขี้ขโมย
เออใช่
ปากเลยปาก
ขโมยขโมยขี้ขโมย
ปากปากปาก
ผมถามหน่อยแล้วมันเก็บลูกพีชตรงไหนเนี่ยไอ้นิวมันพาผมมาเนี่ยผมเพิ่งหัดเล่น
มาจากไหนแล้วมันมาจากไหนนะ
มันรับผมมาจากคาวาร่า
มาจากไหน
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
ไปดูให้เหรอมิดแอนด์โร
มันบอกผมว่าถ้าเกิดจะมาเก็บลูกพีชต้องมาตรงนี้ ไอ้นิวมันหลอกผม
อ๋อนั่นไปดูให้
โอ้นาย ปืนตรงไหนอะ
นายแล้วไปเก็บเลเบลลงไปเอ้ยไม่ใช่ไปเก็บลูกพีชลงมาตรงไหนอะ อยากเก็บลูกพีชอะครับ
ฮัลโหลนายนายนาย ความเป็นไม้
เราไปเกียนคนดีกว่าซื้อของ จัดปืน
ความเป็นไม้
เบิกมันแม่งเลย250,000แสนจัดไปครับผมจัดหนักรอบนี้จัดหนักนานดีได้ปลดปล่อย โอเค นายครับเล่น iPad ยังไงเหรอ เปิดเครื่องไงอะทำไมมาหน้าจอดำอ๋อนี่ไงได้ละ
ไม่ได้นี่มันซื้อ
แล้วผมจะเซลฟี่ตัวเองไงอะครับ ผมจะหยิบมาเซลฟี่ตัวเองอะ สัตว์ไม่มีใครคุยกับกูเลยแล้ว
อยากเซลฟี่ครับ โอ้นี่ ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่อ่ะ แล้วมีเงินอยู่ประมาณ
ผมไม่เก็บลูกพีชจริงๆครับเพิ่งเก็บลูกพีชได้ตังค์มาครับผม ตอนนี้แล้วก็ซื้อเสื้อผ้านะครับแต่งตัวพร้อมจะไปรบมันนะครับ
คนเก็บลูกพีชให้คนเก็บลูกพีชอยู่แก๊งเราคนเก็บลูกพีชอยู่แก๊งเรา
ผมอยู่ด้วยครับผมไปลุยด้วยพูดจริงๆพูดจริง ผมเล่นคนเดียวเอาตรงๆนะผมเก็บตังค์มานานแล้วแหละ
เนี่ยเราชวนเข้าแก๊งนะ
ครับผม เชี่ยปืนแม่งแพงสัตว์โอ้ ผมคงไม่ได้ปืนดีๆใช้กับเขานะครับ ใช้แค่ M4 นั่นแหละ M4 ก็พอ ซื้อกระสุนนั่นตุนไว้เยอะ
ระวัง ไอ้แอดมินมานะแอดมินเขาจำได้นะครับผมบอก
จำนี้กระโดดเหรอครับ
เปอร์นะจัมเปอร์นะ จัมเปอร์จัมเปอร์ เอาเก็บเลยเอาเก็บเลยเอาเก็บเลย ตลาดเลย
มันไม่รู้ว่ากูเป็นตำรวจไอ้สัตว์ นายเดี๋ยวเราไปลุยไหนอันผมอยากยิงคนมากเลย
อยากกินคนมากเลย ไปดิ
ลุยไปเลยลูกพี่
แล้วกระสุนนะเนี่ยพี่กระสุนนี้ยังไงต่อ กระสุนนี้ต้องซื้อไหมเนี่ย
ซื้อดิไม่ซื้อนายยังมีกระสุนมายิงคนปะล่ะ
นายยังมีกระสุนยิงคนปะล่ะใช้กระสุนอะไรอ่ะ
ปืนไรปืนไร
ปืนอะไรปืนอะไร ไม่ครับแบนเลยครับไม่ยินแล้วแบนเลยครับ M4A1 อ่ะ
ไอ้5.56
ไอ้5.56
สวัสดีครับ2499นี้
2499นี้
เป็นเพื่อนกับ191ป่ะครับ
เป็นเพื่อนกับ191ป่ะครับ
สัตว์ไม่ตอบกูว่ะยิง นายไปเล่นสงกรานต์กันเหรอแล้วไหนถังน้ำอ่ะ โอ้ยิงกันว่ะ เราอยู่แก๊งเลยวะ ตอนนี้เราอยู่ที่แก๊งวอริเออร์นะครับวอริเออร์คุด
ถ้าเป็น rebel นะต้องห้ามไปเดินเล่นใน safe zone นะแค่นั้นแหละ
แล้วผมจะกลับไปเก็บลูกพีชได้ปะเนี่ย
กลับไปเก็บได้ปะเนี่ย
ไม่ไปขอพวกผิดของ
เก็บเลยอย่าเก็บเลย
ขอพวกของผิดกฎหมายก่อนก็ได้
ทำคนเดียวโดนปล้นเลยดิครับผมไม่เคยทำเลย
เราโดนปล้นเลยครับไม่เคยทำเลย
ไม่ไปหลายคนดิไปหลายคน
เดี๋ยวเราจะไปไหนอะนะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนอะนะ
เดี๋ยวขอนึกนะ
ไปไหนก็ได้
นายเคยดูอันนี้ป่ะ
นายไปดูนี่ป่ะ
มาวีดอะที่มันถ่ายคลิปแกล้งหมอแกล้งอะไรเนี่ย
แกล้งหมอแกล้งอะไรน่ะ
เคยดูป่ะครับ เราไปยิงมันกันไหม
เราไปยิงมัน ได้หมดแล้ว
ผมหมั่นไส้มันมากเลย
หมั่นไส้มากเลย
ที่มันแคสเกมไปแกล้งหมอแกล้งอะไรเนี่ยครับ
ไอ้แกล้งหมอแกล้งมัน อ๋อที่ว่ามันจับที่มันเป็นตำรวจนะใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มันไปจับแอดมินมาแกล้งอ่ะ
ใช่ที่มันไปจับแอดมินมาแกล้งอ่ะ
ผมหมั่นไส้มันจับใบสั่งผมเมื่อกี้อ่ะ
ใช่มันจับไปสั่ง
ผมไม่มีใบเลเบลเว้ยผมเก็บลูกพีชนั่นแหละแม่งตรวจผมทุกครั้งที่ผมเข้าเมืองอ่ะ
ทางที่ผมเข้ามา
โคตรหมั่นไส้ตำรวจเลย
โคตรหมั่นไส้ตำรวจเลย เอาเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ใช่ไอ้มาวิทนั่นอ่ะ
ใช่ใช่เป็นมาวินนั่นน่ะ
แม่งเมื่อกี้ผมก่อนผมมา
ที่ผมตอบมา
แม่งจับไล่จับผมไว้ตั้งหลายรอบ
ไปขน gunpowder ดิเนี่ย
ได้หมดครับ
ได้หมดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวว่า
โอ้ยเฮียนี่มันวิ่งมาแต่ไกล
เฮ้ยนายแล้วเวลาเก็บเก็บไง
ชิปเฮดครับผม
แล้วถ้าออกมาใช้อ่ะ
กด F นาย2499
แล้วมีซ่อนปืนไหมซ่อนไว้กระเป๋าอย่างเงี้ยมีเปล่า
เดี๋ยวไปไหนกัน
อ๋อไม่ได้มันหาการฟ้าไม่เจอมาดู
เราไปทำโปรเจกต์ใหญ่กันนะครับ
ทำอะไรครับ
บุกเมืองคาวาร่าครับบุกยิงทุกคนนั่งเลยเราจะไปยึดเมืองกัน ก่อตั้ง รัฐใหม่ครับผม
โดนแบนครับ
เราจะไปก่อตั้งรัฐใหม่กัน เราไปไล่พวกตำรวจออกให้หมดแล้วเราไปคุมเมืองกันเถอะครับ เมืองเราอาจจะต้องมีกัญชาขายทุกๆพื้นที่ใช่ป่ะ
ผมอยากได้รถก่อนเอา
ป่ะ
คนเราไม่พอเหรอ
1234ตอนนี้ผมก็เนียนมาอยู่กับแก๊งแล้วนะครับผม ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ เราจะไปกันยัง
ไปดิ
มาขึ้นมามา
ตอนนี้พวกเราเอาฮอมารับนะครับเราจะไปลุยกัน เราจะไปไหนกันครับ
จะไปโดเนทกันก่อนไหมล่ะเพราะว่าโดน
เฮ้ยใครจะมาไม่มาไม่มาใช่ไหมไอคนที่มันอยู่ในตรงในตรงนั้นอะที่มันซื้อปืนอ่ะ
เฮ้ยผมขอซื้อนี่ครับ night vision
ไม่มาโอเคไม่มาไม่มา
ผมซื้อ night vision ครับ ลืมนะครับตอนนี้เราไปซื้อ night vision ก่อน
เดี๋ยวทำไมเจอคนอยู่ทำไมคน
เฮียหมอมาว่ะหมอมาได้วะ
มันเก็บในกระดาษไม่ได้อะมันลอย ไม่ได้
โอเค ตอนนี้เราได้ night vision มาแล้วนะครับ
พร้อมยัง เจอกันที่ไหน
พร้อมแล้ว
อีกคันอีกคัน
แล้วก็เนียนมากับแก๊งอะไรก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้
แล้วเดินไปไหนวะนั่นแหละ เฮ้ยไม่ได้แอมกูหรอกกูไม่ให้ขึ้นหรอกไอ้ไม่ให้ขึ้นหรอก
อีกคนนึงไปไหนอะ
ไออัพไปไหนอัพไปไหน
วิ่งไปวิ่งมาเมื่อไหร่กูจะได้ไปปล้น
ไปไม่มีโดเนทบ้างเดี๋ยวได้พาไปซื้อของที่โดเนทเนี่ย
ไปโดเนททำไมอ่ะ
ไม่มีพวกยานพาหนะ ของมันถูกมาไงก็คือของถูกอะ หรือจะไปขนเลย
ขนเลย
โอเคแล้วกันเนี่ยขึ้นมา
ขนก่อนเลยครับผมอยากได้ตังค์มากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้ผิด
ผมขับให้ไหม
ไปไหนอะไปไหน
ตอนนี้ฮอออกแล้วนะครับผม
ให้เบิกเงินมาเดี๋ยวต้องซื้อใบโปรเตนะเบิกเงินมาด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ลองเบิกว่าสักประมาณ 7,000 กว่าก่อนนะ 75,000
งั้นรอผมแป๊บผมไปเบิกก่อน
โอเค
เราจะซื้อใบ
น่าจะประมาณ 75,000 เท่าไหร่จำไม่ได้ประมาณ 75,000 ก่อน
ไลเซนส์นะครับ โอเคผมเก็บลูกพีชมาเพื่อครั้งนี้เลยเนี่ยเก็บจนได้สองกว่าจะได้เอ็มนึงเนี่ย แม่งโมเขาอีกกู นายว่าผมเก็บลูกพีชเก่งป่ะ
ไม่เก่งไม่เก่ง
สัตว์
ไม่เก่งไม่เก่งครับเก่งไม่เก่ง แล้วเราจะเชื่อนายได้ไงว่านายเก็บไม่เก่ง
ผมเก็บมาตลอดชีวิตเลยจริงๆทั้งชีวิตผมอยู่ในป่าในสวน
เอ้าไอตอนเด็กคุณก็เก็บเหรอตอนเด็กอ่ะ
ใช่ใช่ยิงคนผมยังยิงไม่เป็นเลยเนี่ยผมไม่รู้ว่ากดยิงปืนยังไงคลิกขวาใช่ป่ะ
เอ้าตั้งแต่ตั้ง แม่นายเป็นคนจนย่านายแม่นายเป็นคนจนย่านายเลยเก็บลูกพีชขายอ่ะ
ใช่ใช่ ควยพ่องเนี่ยสัตว์
ขอโทษ
อ๋อนายเป็นแบบเด็กดอยอะเด็กดอย
ใช่ใช่ผมเด็กดอยเกิดบนดอยครับผม
เอาแล้วลงไปทำไมวะน่ะ
เออผมถึงว่าทำไมผมเก็บลูกพีชขาย
แก๊งพวกมึงก็โง่จังเลยเนี่ยโอ้โห
อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเวลาปืนหยิบออกมาหยิบไงนะไหน
คุณเก็บลูกพีชขายแต่3 ขวบแล้วครับ
ปืนออกมา
ใช่ใช่จน18 ขวบครับผม
โอ้ แล้วทำไมฝนไม่ตกวะเฮ้ย
โอ้แม่งยิงมั่วอีกล่อคนอีกไอสัตว์ พวกนี้มันเล่นไม่เป็นวะเนี่ย โด ตอนนี้เราก็มองหาเหยื่อนะครับเผื่อได้ยิงคนเล่นนะครับผม เรามาเพื่อการนี้นะครับ เฮ้ย โอ้ยิงไหมวะ ยิงล่อตำรวจเหรอเฮ้ย
มีใครพูดมาตีพูดได้ไหมตัวนี้ครับมีใครพูด
แถวนี้ไม่ตำรวจนะ แถวนี้ไม่มีตำรวจอยู่ไง
ผมมาอยากยิงพวกตำรวจมากเลยพูดจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยนายเก็บลูกปิ้นขายตลอดชีวิตแหละตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยมีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะมีคนยิงว่ะเฮ้ย
ใครตรงไหนเห็นอ่ะ
เรายิง
อยากยิงตำรวจว่ะ
ตำรวจมันโหดนะเซิร์ฟเนี้ย
มึงยิงคนเดียวนะเว้ยกูพาโคเคนเหรอ
โอ้กลัวอีก
เต็มเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บ
สัตว์นะเว้ย
รอบนี้เสร็จเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวเก็บเสร็จไปแล้วนะ
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวจะไปนอนแล้วเก็บรอบนี้เสร็จอะ
ไม่รีบนอนนะครับวันนี้เพิ่งวันศุกร์เองนะ
ไม่วันนี้คือวันนี้ไม่ค่อยว่างไงบางทีมันปัญหาเยอะใช่
เราไปนอนได้ป่ะ
ไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออเราไปนอนกับบ้านไหนได้ปะนอนกับบ้านไหน
เดี๋ยว
Go go go
ดูด้วยมีคนดักยิง
เราเป็นหน่วยกล้าตายเองเดี๋ยวเราบุกเข้าไปวันแรกเราเป็นคนกล้าเว้ย โอ้โหไอสัตว์ไม่ตามมึงมาเลย
สัตว์ไม่ถามก็บ่นไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
โอ้ยที่นี่ก็โหดเหมือนกันเดี๋ยวกูยิงแม่งให้หมดเลย แผนเรานะครับคือ เราจะฆ่าสี่คนนี้นะครับผม <laughs> เอานะครับ เตรียมพร้อมนะผม ยิงมันแม่งเลยสัตว์
เฮ้ยนายยิงเราไหมเนี่ย นายยิงเราไหม
<laughs> จูเจียนแม่งเลยสัตว์ ยกมือขึ้นครับวางปืนวางปืน ไอสัตว์เอ้ย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฮาไหมครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูมาวันแรกก็เกลียดละ